สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงDD Channel นะครับช่องดวงสำหรับคุณนะครับวันนี้เปิดดวงโดยอาจารย์บอลนะครับคลิปนี้มาเปิดดวงของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะฮะเป็นดวงประจำเดือนตุลาคมดวงจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันได้เลยครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องดวงDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับดูดวงกับอาจารย์บอลนะฮะแอดไลน์ได้นะครับ15 GOOD789 นะครับคลิปนี้นะครับพุธกลางคืนนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนเป็นอย่างไรบ้างอ่ะไปดูกันเลยครับเอาเรื่องไม่ดีก่อนนะครับเรื่องไม่ดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนเป็นอย่างไร โอ้โห สิ่งไม่ดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับใน เดือนนี้นะครับก็คือเรื่องของ การเงินนะครับเรื่องของการจ่ายเงินก้อนโตนะครับต้องระวังด้วยนะครับมีเกณฑ์จ่ายเงินก้อนโตนะครับที่มันรู้สึกว่า น่าจะมีปัญหานะครับต้องระวังนะครับ อ่ะไหนๆก็มาแล้วมาดูเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรเห็นไหมฮะการเงินมองดูว่าช่วงนี้นะครับระวังเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการกู้เงินต่างๆนะครับยังไม่ ได้ ผลลัพธ์หรือผลดีในเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ การเงินค่อนข้างที่จะ มีปัญหานะฮะจ่ายเงินไปกับเรื่องของ เลื่อยเปื่อยนะครับการจ่ายเงินแบบเลื่อยเปื่อยทั่วไปนะฮะ นะครับแล้วก็ เสียเงิน นะครับเอกสาร ระวังเรื่องของการหนี้ซ้อนหนี้ที่เคยเป็นนะครับนะอาจจะโดนเรื่องของ จดหมายทวงหนี้ก็ได้ต้องระวังนะครับอ่ะ คนรอบข้างเป็นยังไงบ้างนะครับคนรอบข้างตอนนี้นะครับนะมองดูว่ายังไม่ได้ ยังช่วยเหลืออะไรในตัวของคุณได้ไม่มากนักนะครับเพราะว่าเขาก็มีงานมีการหรือมีอะไรที่เขาต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันในเดือนตุลาคมนี้นะครับอาจจะต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะครับ คนรอบข้างหรือบริวารหรือ ญาติพี่น้องนะครับยังไม่ค่อย อะไรกับเรามากนักนะครับแต่ถามว่าเขาช่วยเหลือเราไหมก็มองดูว่าเขาก็ทำเต็มที่แหละเต็มที่ตามหน้าที่ของเขาไปนะครับ สุขภาพครับสุขภาพเป็นยังไงบ้างโอ้โห คนเกิดวัน พุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนนะฮะคลิปนี้พุธกลางคืน ได้ไพ่เดอะเดทมาต้องระวังนะครับ เจ็บป่วยนะครับป่วยออดๆแอดแอดนะครับตลอดทั้งเดือนเลยต้องระวังนะครับ นะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ สุขภาพที่มันเปลี่ยนแปลงกระทันหัน นะครับหรือว่า ป่วยกระทันหันก็เป็นได้ก็ต้องระวังนะครับแต่ถ้าใครที่ป่วยอยู่นะ ใครที่ป่วยอยู่เมื่อเดือนที่ผ่านมาหรือคาบเกี่ยวมาเดือนนี้แล้วนะครับ ก็ถามว่ามีโอกาสหายไหมมีโอกาสหายอยู่นะครับมีโอกาสหายอยู่แต่ระวังเรื่องของป่วยเพิ่ม นะครับต้องระวังนะครับป่วยเพิ่มป่วยหนักนะครับ การงานนะครับการงานเป็นอย่างไรบ้างการงานโอ้ช่วงนี้งานเหนื่อย นะครับงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะงานได้4เหรียญมานะฮะค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะ ทำอะไรไม่ได้นะครับมีปัญหาแก้ไม่ได้ เจอปัญหาต่างๆมันไม่ได้ครับมันผ่านพ้นมันไม่พ้นครับมันต้อง ระวังนะครับคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยในเดือนตุลาคมมีเกณฑ์ที่แบบต้อง เจอเกี่ยวกับการทำงานผิดพลาด นะฮะ ทำงานที่มันค่อนข้างที่จะ วุ่นวายสับสนแล้วก็ เจองานที่แบบว่า เข้าตัว <laughs> ทำอะไรไม่ถูกใจเจ้านายนะครับ เข้าตัวเลยนะครับเข้าตัวเลยแหละนะฮะแล้วก็งานที่เราทำ ไม่ได้เป็นอย่างที่ใจหวังนะครับเพราะฉะนั้น ระวังนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันนะน่าเห็นใจนะครับมีปัญหาทั้งสุขภาพ การเงิน การงานโอ้โหค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเลยทีเดียวนะครับ มาดูเรื่องของคนรอบข้างแล้วก็รวมถึงความรักนะครับ คนรอบข้างแล้วก็ คนช่วยเหลือนะครับคนช่วยเหลือแล้วก็ความรักนะครับมองดูว่าช่วงนี้ยังไม่มีใครช่วย นะครับยังไม่มีใคร อุปถัมภ์นะครับความรักยังไม่มีความรักยังไม่มีใครเข้ามานะครับ ก็อยู่โสดๆไปก่อนนะครับช่วงนี้โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตัวคนเดียวทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในครอบครัวเรื่องของความรักเรื่องของการงานนะครับ ยังไม่มีมาดูสิ่งดีๆกันบ้างสิ่งดีๆมีไหม <laughs> น่าเหนื่อยใจนะครับได้4ถ้วยมานะครับสิ่งดีๆก็บอกดูว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ดีมันทำให้ตัวคุณได้รู้สึก อยากพักผ่อน นะครับ พักผ่อนกายพักผ่อนกายพักผ่อนใจนะครับก็ต้อง พักผ่อนไปก่อนนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงของทำใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ อะไรที่มันไม่ดีปล่อยวางนะครับอะไรที่มันแย่ๆก็ทำให้มัน คลี่คลายให้โดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในดวงของคุณเนี่ยนะครับยังหาที่พึ่งไม่ได้ยังหาคนพึ่งยังหาคนดูแลหรือยังหาคน ที่คอย support เกื้อหนุนช่วยเหลือยังไม่ค่อยเจอนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลกัน ไปก่อน นะครับ แต่ ถามว่าการเงิน ก็ยังไม่ดีนะครับ การเงินมีเกณฑ์เสียเงินนะครับ ก้อนโต สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ การงานก็มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนงานใหม่นะครับต้องระวังนะครับทำบุญนะครับ คนวันพุธกลางคืนนะอาจารย์แนะนำให้ทำบุญถวายพระประจำ วัน พฤหัสนะครับ พระปางสมาธินะครับ จะได้ช่วยเสริมดวงในตัวคุณได้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ทำบุญบ่อยๆนะครับ จะได้ช่วยเสริมดวงได้นะครับ สวัสดีครับ